สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่ทะเล
นี่ตอนนี้ภูมิอยู่ที่ทะเลนะครับตอนนี้น้องภูมิจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรครับผม
ให้น้ำมันมาตรงนี้
เป็นรถแมคโครนะครับ ตอนนี้น้องภูมิทำเป็นรถแมคโครนะครับ ขุดทะเลแล้วนะครับรถแมคโครของน้องภูมิคันนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับจะทำการขุดทะเลไปไหนอ่ะ อ๋อเฮ้ยนี่เราเจอเปลือกหอยด้วยนะ โอ้โหเปลือกหอยเอาแม่หญิงใช้เปลือกหอยขุดนะครับ เราจะขุดมันทำไมอ่ะ
ให้น้ำมันอยู่ตรงนี้เลย
ขุดไปมันจะเจอน้ำหรือเปล่า เฮ้ยน้ำเข้ามาเลยอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวต้องหาที่กันไว้
โอ้โหน้ำเข้ามาเลยอ่ะพังหมดเลยฮะ อ่ะแม่หญิงช่วยกันไว้ตรงนั้นหน่อยดิ กันไว้หน่อยดิ โอ้เหมือนน้ำมันขึ้นหรือเปล่านู่นเขากำลังเล่นน้ำกันอยู่ด้วยนะครับ เอาน้ำเข้ามาอีกแล้วอุ้ยเหมือนน้ำมันขึ้นเยอะขึ้นนะ แม่หญิงต้องระวังน้องภูมิด้วยนะรู้เปล่า นี่นะ แต่ว่าอ๋อที่เขาเล่นกันเนี่ยก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกแต่สำหรับเด็กก็อันตรายครับผู้ปกครองก็ต้องดูอยู่ใกล้ชิดนะครับ น้องภูมิก็จะไม่เล่นน้ำละจะเล่นทรายอย่างเดียวนี่แหละแต่เหมือนพยายามจะลงน้ำนะฮะ เอาสักนิดก็เอานะ เดี๋ยวรอน้องภูมิขุดเสร็จนะฮะว่ามันจะเป็นอะไรนะฮะเอ้ยเราทำอันนี้ดีกว่าไหมหญิง เราทำให้เป็น ปราสาทได้ไหมหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไม่รู้ครับมันจะเบิกหอยเนาะ
โอ้ตอนนี้น้องภูมิขุดเจอเปลือกหอยอีกแล้วนะครับโอ้ โห
เยอะเลยอะ
เราเจอสมบัตินะครับเฮ้ยตอนนี้แม่หญิงกำลังทำอะไรเนี่ย
ก่อเจดีย์ทราย
แม่หญิงมาก่อเจดีย์อะไรที่นี่ ใครสร้างบ้านโอ้เดี๋ยวน้องภูมิขุดไปเอ้ยน้ำเข้าอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูแม่หญิงทำเสร็จนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ให้แม่หญิงกับน้องภูมิทำไปก่อนนะครับนี่เรามาดูวิวกันก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นม้าด้วยนะมีม้าด้วยนู่น ทุกคนตอนนี้เห็นป้าเขาขี่ม้ากันด้วยนะครับมีม้าขี่ด้วยนี่ก็เป็นบรรยากาศโรงแรมที่เรามาพักนะครับ นี่ชื่อโรงแรมเซนทราบายเซนทรานะครับนี่ โอเค
ดูเปลือกหอยที่นี่
ฮะ
เนี่ย
เปลือกหอยอันนี้เหรอโอ้ทำไมอันใหญ่จังอะเรากลับไปดูดีกว่านี่นะฮะเอ้ยตอนนี้แม่หญิงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย
หอคอยเปลือกหอย
หอคอยเปลือกหอยนะครับ โอ้โหของน้องภูมิก็ทำนะครับโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับ
โดนแน่ๆนะ
อ๋อน้องภูมิจะยอมไม่ได้เห็นของแม่หญิงสวยกว่านะครับไปเก็บเปลือกหอยเพิ่มนะครับ อ๋อตอนนี้เราเจอเปลือกหอยเพิ่มนะครับก็เปลือกหอยก็มีอยู่ทั่วไปนะครับนี่เต็มหมดเลยนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูอะไรอีกอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวมันมี banana boat มา นี่มาแล้วตอนนี้มี banana boat มาด้วยนะครับ นี่ โอ้นี่เลยเดี๋ยวเราซูมไปดูใกล้ๆดิ โอ้โห banana boat ไปแล้ว banana boat ไปแล้วโอ้โห ไปแล้วครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวให้น้องภูมิกับแม่หญิงเนี่ย พักกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะ น้องภูมิ
โอเคนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย